เบิ่งในหูมีหยังโอ้ โอ้ โอ้ มีแต่ปลาเข็งล้วนๆครับ ปลาดุก ปลาดุกบ่โอ้ปลาดุกปลาดุกกับปลาเข็งเนาะ สวัสดีครับ พบกับ YouTube ช่อง อ้ายเซียง official เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้กสิพา มาเบิ่งสวนเกษตรพอเพียง ของ อาจารย์อนุรักษ์น้องมื้อนี้เพิ่นก็ได้สูบ อ่าปลาสาน้ำ ภาพพี่น้องไปเบิ่งว่า อ่า ปลาเพิ่นหลายบ่เพิ่นเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกิน นี่ครับเจ้าของสวนเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดได้มาตรฐานแห้งครับ มีแต่แนวอยู่แนวกินครับ ปลาตะไคร้เพิ่น นี่แหละมื้อนี้เพิ่นก็จะได้สูบสานี่แหละครับ อืมยายกล้วย ถูกหญ้า เป็นเทศดี ข้าวน้ำหอม ต้นแค่เพิ่นก็บ่เฮ็ดให้มันสูงนะครับนะเฮ็ดให้มันต่ำๆนะ เพิ่นก็สิตัดออก ตัดออกมันสิแตกขึ้น แตกขึ้นใหม่เนาะ มันก็มันก็ มันก็เป็นต่ำๆเวลาเขาเก็บกินยอด กินยอดกินหยังเขาเขาก็ได้กินเก็บได้ได้เก็บง่ายๆ นะสวนมันสิยาวไปทั้งพุ่นแหละครับสวนเพิ่นน่ะยาวไปทั้งพุ่นละ มีเบิดสุอย่าง น่าอยู่น่ากิน ไปทั้งพุ่นก็สิเป็นบ่อปลาอีกบ่อหนึ่ง สะเดาดำก็มี สะเดาดำ อ่านี่ที่เป็นสะเดาดำครับ งามแห้ง สะเดาดำ ว่าที่เป็นสะเดาดำ มอนเบอรี่ มอน เรื่องที่เป็น มอนเบอรี่ เนี่ย เจ้าของสวนเพิ่นเนาะครับเนาะ ไม่ใช่อ้ว
ปลากี่ตัว
เพิ่นกำลังเบิ่งคลิปเบิ่งคลิปหยังไม่ใช่
วิดีโอผสมผสานสวนอ้ายเซียงวิสุทธิ์
โอ้สวนในเสียงสวนนี่อยู่ไสเนาะ
เอออยู่บ้านหนองหว่าหมู่สองคือกันนี่เออ
ป้าโอ้นี่ครับนี่ครับเบิ่งคลิปครับเพิ่นเบิ่งคลิป อืมเบิ่งคลิปที่ว่าผมเฮ็ดนั่นแหละครับลง YouTube อยู่นั่นก็
คลิปไอเสียงวิสุ ทธิ์เออภาพมืดบ่โดนเพิ่นว่า
ฝากกด แชร์กดไลค์กดติดตามนำไปเด้อ
อืมภาพเพิ่นมืดบ่โดนนี่ผมก็สิตกมาอีกแล้วนี่
ครับ อ่าช่อง อ้ายเซียง official เนาะครับเนาะช่อง YouTube เพิ่น
เพิ่นฟังเพลงม่วนแต่ใดเพิ่นเอามาแต่ใส่เพลงนี้ซั่นดอก
อ่าฝาก ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำแน่
เออแต่เพิ่นเอาเพลงมาแต่
อาหารให้ไก่เนาะ ขายเขา
ไข่แซวเลย
ไข่ ไว้ไข่คู่มือ
กินไข่ก็ไม่อยากเนาะ
กินคู่มือมือละสามสี่หน่วยนะ
เศรษฐกิจพอเพียง
มือมันนี่ เอาเพียง อ่าใส่เขาด้านนั้นผม
เนี่ยตัวนี้จะเป็นทางน้ำหมักกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
ทางน้ำหนัก นั่นก็จะเป็น
อันนี้มักหลายอย่างเพราะว่าเอาพวก
ปุ๋ยคอก อันนี้น้ำหมักยังแน่เนี่ยพ่อใหญ่
ใส่หมักนัดหมักนัดแล้วก็กล้วย
โอ้น้ำหมัก น้ำหมักบักนัดน้ำหมักกล้วย
กล้วยกล้วยใส่กัน
โอ้ยน้ำ
คนคนนี่เบิ่งเบิ่งแต่กินมันทีล่ะ
สุดยอดสุดยอด โอ้สุดยอดสุดยอด
เวลาเขาก็ตักไปเท
อืม
ใส่เขาใส่หยังใส่ผักหญ้าใส่ผักใส่มะเขือ
เอาไปฉีดเนาะ
ไปฉีดครับ ผมบ่ฉีดก็เทใส่เลยก็ได้
โอ้สุดยอดสุดยอด
นี่ผมใส่ไปทางเป็นกิโลไว้แม่นบ่ ใส่เป็นกิโลกิโลไว้แม่นบ่เด่น กิโลกิโล แม่นบ่
เฮ็ดแล้วแล้วก็สิ กองเอาเนาะกองเอาแล้วก็สิใส่ถัง
ใส่ถังไปพ่น
ใส่ถังไว้เนาะครับ
มีพ่นแม่นบ่
ครับนี่แหละเกษตรอินทรีย์ผสมผสานครับเกษตรปลอดภัย
บ่มีสารพิษครับในในสวนนี่บ่มีสารพิษหยังเลย
มีสารพิษเลยเนาะไล่สารพิษเลย
บ่ให้มีเลยครับ
เออบ่แม่นว่าปลอดสารพิษไล่สารพิษเลยครับ เฮ็ดกินเอง ภายในครอบครัว ที่เหลือก็ แบ่งปันแล้วก็ขายเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
เออพอได้ขายก็ขายพอได้แบ่งปันก็แบ่งปันเนาะเรียกว่าเกษตรอินทรีย์เฮามัน ก็บ่ได้หยัง
ผู้ใดบ่ผู้ใดบ่มีก็มาเอานี่ละ
มากมายเนาะ ครับอ่าใครบ่มีก็มาเอา
เออบ่ได้ขายยากหรอก
อ่า แบ่งปัน
แบ่งปันกันกิน
แบ่งปันกันกินนะครับ
ปลูกพริกไว้พริก
น้ำมักก็สิเอามาใส่พวกบักพริกบักหยังนี่เนาะเป็น
นี่ก็ผมเทใส่
เป็น เกษตรปลอดภัย
เอามาเทใส่นี่แล้วนี่เทใส่พริกใส่หยัง
เกษตร เกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัย
นี่คือบ่มีบ่มีสารเคมีเลย
ครับบ่มีสารเคมี อ่าไร้สารเคมีเลย ในบ่อนี่มีปลา มีปลายังไงครับปลาดุก
ปลาดุก ปลานิ่น
ปลานิ่น
ปลาสลิด
ปลาสลิดในสวนนี้มีปลาหลายๆอย่างร่วมกัน
ตะเพียนก็มีตะเพียนก็ลง
เครื่องตั้งเครื่องคนสูบใส่เขา เอาน้ำฉี่ปลาสูบใส่หน้าเขา เป็นปุ๋ย อ่าอีกจักหน่อยเราสิพาจับปลาแล้วครับเนาะ นี่ใกล้สิบกแล้วล่ะ หลังจากที่สูบมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะครับ น้ำก็เริ่มบก จะได้เริ่มเห็นตัวปลาแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าบักหอยเชอรี่นี่หลายหลายเลยบักหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ มันจะหน่วยใหญ่ๆ เก็บไปก้อย เป็นลูกลูกปลานิ่นครับ ลูกปลานิ่นเก็บไปปล่อย ลูกปลาทับทิม อ่า อันนี้ก็จะเอาไปปล่อยลูกสะ น้ำกำลังสิแห้งเนาะก็สิมีพวกปลา ขาวปลา ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน เดี๋ยวไปเก็บเอา ยืด ไอ้ปลาอย่างน้อนี่น้อ มันจะเป็นปลาเข็ง เอ้อขอเบิ่งตัวปลาจักหน่อยนี่นี่ โอ้ยปลาเข็งพี่น้องเอ้ยพูดเอ้า เข็งปลาเข็ง เบิ่งในหูมีหยังโอ้ โอ้ โอ้ ไม่ได้ปลาเข็งล้วนๆครับ
ปลาดุก
ปลาดุกบ่โอ้ปลาดุกปลาดุกกับปลาเข็งเนาะ ออกจากโคน นั่นด้วยน่ะ เบิดเบิดโอ้นั่น
แม่ย่างอยู่น่ะ
นี่แกอยู่ เฮ้ยคนนี้มีปลาดุกตัวหนึ่ง โอ้สอง อ่ะอย่ามึงกวนนี่มึงดูนี่ปะ โอ้ยพุ่นน่ะมันล้างออกพุ่นเบิดพุ่นมันล้างออกหูพุ่น เทโคน
เอาแยกแยกแยก
ตัวนี้มี สองตัว
หลอกก่อน นั่นนั่นนั่น นะ เอ๊ะ
ปลาสลิด
มาสลิด
เอามาเด้อพี่น้องเก็บเก็บปลาไปเลย เก็บปลาครับ มันจะเป็นไฟโซก ไฟโซกปลานิ่น เอากะ ตอนนี้กะทิทยอยจับปลาก่อนเนาะเพราะว่ามันกะทิมันบกแล้ว สูบประมาณชั่วโมงหนึ่ง ปลาทับทิม นี่หลายปลา ปลาสลิด อ่ะ นี่แหละครับ เกษตรอินทรีย์ผสมผสาน เกษตรพอเพียงเนาะครับเนาะ เฮ็ดได้อยู่ได้กิน บ่ได้ซื้อนะ เหลือกินแจก เหลือแจกจะค่อยขายเนาะครับเนาะเอาเกษตรอินทรีย์ผสมผสานครับ